สบายดีทุกคนสบายดีตอนนี้ก็เทงๆทุกคนพอดีว่าอันอยู่บ้านค่อยนะแดดได้สามมื้อแล้วทุกคน ก็เลยว่ามาหาขุดจิรอมื้อนี้หาขุดจิรอมื้อโคแบบเห็นหลายๆคนก็เขาก็ขุดจิรอเนาะลงเฟซลงสตอรี่แซวๆ แต่ว่า อยู่บางบ่อนก็น่าจะฝนตกอยู่แต่ว่าอยู่บ้านค่อยอะแดดออกได้สามมื้อแล้ว อันมื้อวานนี้ เมื่อวานนี้มื้อซืน มื้อลงวัดน่ะก็แดด แต่มื้อนี้ จะมันสิตกบ่ตอนแรกแต่ว่าแดดนะแบบแดดงามให้ทุกคนนะ เฮาสิมาขุดจิโร่มือโค เพื่อกะแดดแดดแล้วเพื่อกะไปหาขุดจิโร่ ยามแดดแดดแบบนี้นะ เพื่อกะขุดจิโร่แซ่บๆคุ้งแล้วทุกคน ยามนี่นะมันปุ้งปีแล้วนะ น่าจะปุ้งแบบคู่โตคู่โตละ นี่ ปุ้งปีแล้วตัวผู้ เห็นเพื่อได้ก็ได้แต่ตัวปุ้งปี น่าจะมันปุ้งปีหมดละ แบบ มันกะเริ่มเท่าเริ่มผลึกแล้วก็ มันอันยามเดือนสิบ เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด ประมาณนี้แหละทุกคนมันกะซ้อนแบบคุยหนึ่งกับสี่ห้าตัวสองสามตัว แล้วก็มันก็วางไข่อยู่ขุยนี่ ขุยเลยที่คนไม่ได้ขุดไปกะ มันวางไข่ไปเลยแล้วแล้วก็ทุกคนมันแบบมันไข่แล้วมันก็ตาย ตายค่าขุยมันนะ แล้วก็ปีหน้าอีลูกมันเกิดอี มันก็ใหญ่ขึ้นมาอี โอ้ยเขียดหน่อย ฝนตกละคุยมันเป๊ะ บิเลิกไปเลยคุยเมื่อกี้นะ คุงเร็ว สบายอะไร นี่ทุกคนนะนี่นี่นี่ นี่นี่ตัวผู้อีกแล้ว นี่ อืม บิเลิกไปเลย โคหอมหอม โคป่น ละคุยนี่มันหักกับโคตรไหม้แล้วคุยนี่ หักกระแดดเลยมันโคตรคุยคุยขึ้นมา นี่คุ้งเลยทุกคน มีแต่ตัวผู้แถวนี้นะ คุยมันติดติดเดียวนั่นเลย ตัวยังน้อยซื้อบีมวยบีมึนเลยตัวยังน้อยนะทุกคนกาไม่ได้น้อยไปเลย ตัวนั้นนะประมาณมมหนึ่งมสองมสามมสองบ่ ไปนะบักไกลๆนึงไปนะไปขึ้นเนอผู้แถวบ้านบุงบ้านกระตองดิแต่ไม่ได้ฮอดบ้านดอกไปฮอดหน้า ไปหน้าสหาด้วยหน้าสหานะอยู่ทั้งมันไกลๆนึงคุณแต่ว่าย่างไปแต่ขุดจิโร่นี่ เดี๋ยวนี้มันไม่มีหมู่ไปมันแบบ แถวคือเฮานี่ก็ขุดได้อยู่ เพราะว่าตอนยามนั้นนะคนขุดหลายดิตอนนั้นนะ เขาขุดขายแล้วก็ สุคนไปขุดมากินไปนะพวกไกลๆนึงบีมือเลย แต่ก็มีบ้านเลยเนาะจิโร่กะ อุ้ยตัวแม่ตัวนี้ มีเห็นมันใช่แต่เลย จิโปมคนไทยเอิ้นจิโปม คนลาวเอิ้นจิโล หาคุดแถวหุ่มๆนี่ทุกคนมั้งเนี่ย คือออเลย โอผิว แดดงามอยู่มื้อนี้แต่ว่าก็ร้อน ตัวแม่น่ะปีมาในหอดก้นค่ะ ยังชอบนี่ ยังละยาวกว่านี้อีกเดี๋ยวปีมัน ยาวยาวจนสุดก้นแล้วกะ มันก็หันมันนะกะ เหม็นอะไรขี้ที่แล้ว นี่ ตัวนี้ท่านได้ปงปีทุกคน หากระเยอะเบอร์เสือนั่นนี่ ท่านได้ยาวสัมปีอะ คุยน้ำที่แตกคุณ อืมคู่ละ นี่ตัวแม่นี่ ยามเห็นตัวแม่แล้วก็ตัวแม่เลย นี่ตัวใหญ่เลย ก็ก็ก็ สวยๆเลยทุกคน ข้างในขี้มัน แต่ก็เอาไปขี้ถ้าโคตรคุดคุงมันละขี้ซื่อ นี่นี่มาเบิ่ง คำมันละแม่นั่นขันจิโร่ยังละอยู่เด้อทุกคนนี่นะ เห็นปะ ผู้ สิคุดเบิ่งก่ะ อยู่อหลี ยะ อ่ะ ก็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  คุงแล้วทุกคน ขี้แตกเลย อุ้ยรู้สึกขาว ตัวผู้ มันพลังคุยมัน มันบีโคตรคุยไหม ผู้เลอเบิ่งเห็นก็เห็น ตัวแม่ตัวนี้โอ้ย ขี้ทุกคน อืม ตัวใหญ่ๆด้วย มันจะเดินนึงเดี๋ยวนี้ สบายขุดกะ ขุดหน่อยเดียวก็คุ้ม โอ้ยเลิกอันนี้มันแม่นอยู่ อุตส่าห์ย้องเนาะอุตส่าห์ย้องว่ามันตื้นๆน่ะคุยนี้บักลึกๆ ไม่เป็นตะพูดเลยแบบนี้ โอ้โหคุ้มละ นี่นี่ทุกคนนี่ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อมันอยู่เสียบนี่ให้ได้ นี่ ก็ก็ก็ จับละอาปะอยู่ครบรถ นี่ นี่ทุกคนเฮากะตอนนี้อันตอนแรกแล้วทุกคนเฮาขุดจีรอยังบ่ทันได้มือเลย แต่ว่าก็ขุดขุดพักๆค่ะทุกคน ว่ามื้อนี้มันแดด น้ำเสก็น่าจะลง ลงหลาย อ้าคูจิโร่หาย ตัวนี้เราก็สิกลับไปแกง สิมือแล้วทุกคน มือ มือโคจิโร่อยู่เฮิน คงแล้ว ตัวแม่ทุกคน หืมนะขี้ มามามาเบิ่ง พังแต่เสียง นี่ นี่เออเออเออเอ้ย ทุกคนมาเบิ่งนี่ อืม ถือว่าโอเคนะมื้อนี้นะ วันนี้ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคน นี่ นี่เนาะทุกคนเฮาก็สิมื้อแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวสิเดี๋ยวเฮาสิมื้อใส่อันอยู่เฮิรนพุ่นน่ะพอดีพ่อแม่มาแล้วก็พอดีกินอันโคจิรอกับข้าวอัน ข้าวแลงมื้อแลงนี่นะ ถือว่าข้าวเย็นมื้อแลงนะทุกคนกินกินข้าวแลงนะหรือโคจิรอมื้อนี้นะนี่เฮาสิมื้อใส่อยู่เฮิรนพุ อยู่เฮิรนเฮาพุเนาะเฮาสิ มื้อใส่โค ไปทุกคนมื้อมื้อหาโคจิรออยู่แต่เฮิรนมื้อหาใส่อยู่แต่เฮิรน นี่ทุกคนเฮาก็มาเฮือนแล้วทุกคนแต่ว่าเฮาก็นั่งพักนั่งเลยได้ว่าสะเทาะกะใส่จิรอทา เดี๋ยวนี้เฮาลงมาโคจิรอทุกคน ได้ละ
เร็วเร็ว
เชื่อว่าแล้วละสิ
แล้วเหรอนะคะ เอาดังไฟท่าไป
อืมแป๊บนึง
นึ่งข้าวพอ ข้าวแค่นึ่งเลย
อีแม่ไม่นึงเลยเด้อ
บ่ค่อยเย็นนี่กันอย่างไรบ่
ลายละติดใหญ่
อืม พี่ตัวกระตุยมาละเนามาละ มีคือมีแต่ตัวซับ
ขุดแต่เช้านี่เฮ้ย
อืม ขุดนี่มีฮักแค้มันก็ยาก
เดี๋ยวไขคองเบิ่งกามันก็ดีดเป็นๆอยู่ขนาด อันนั้นนี่ขนาดฮักแข็ง กำลังใส่อยู่ทุกคน เดี๋ยวห่อไปดังไฟก่อนดังไฟโคจิโร่ บรรยากาศอยู่บ้านเฮากับทุกคนเลยแดดแล้วนะ แดดส่องเลยเฮินกะ แดด ฮ้อนแล้วอยู่พี่นะ ทางก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ สายมอหรอ ไม่ได้มีอย่าง เราก็มาเข้าบ่เนี่ย
แต่น้ำคุณนอน เอาพอ
มอนะแต่ละหน่วยนะ ต้องช็อตก็อย่างชื่อมัน ก็ก็ก็ฮักละ อ้าว
โยมาบีโดดยังไงยี่พูดเลย
ยังใช้ได้อยู่แบบนี้นะ ต้องช็อตคุณ น้ำก็ฮ้อนนี่
โอ้ยร้อน
เจอยามหนาวเข้าไปเขาหาแดดแค่แล้ว เจอผมเอาเลยเดี๋ยวไป
เอาเอาน้ำมันสมอฮะแล้วก็เอามาฮ้อนแล้วก็เอาที่ล้อลงมันจะกรอบ
อืม
มันจังแซ่บ
ไม่เยอะแบบน้ำมัน
มันบีอมน้ำมัน น้ำมันคือจักหน้อยฮะ
เยอะแบบนี้ อีพอมากินแบบนี้ ใส่ไปเกลือแป้งนัวก็พอแล้ว โคแบบบานๆ
เจมีชื่อ
จิกไรเซอร์ นี่หลายๆแม่นเหาะร้อยตัวบุ เหาะน่าจะเหาะร้อยร้อยตัวร้อยปลายตัว อันนี้ทุกคน ถือว่าได้หลายเลยเด้ มันเป็นปีกเบิดแล้ว นี่เกลือกัน ถุงหน่อยดิ อ่ะ นี่มีเห็นผักกระเพง สักกระเบือ ไปติดระบอกเนาะ โอ้ มาโคกันทุกคน ควัน เป็นไปเลยได้ไพ่กันเลย นี่ทุกคนเอาโคซื้อแต่เกลือไปนู่ ไม่ได้ซื้อน้ำมันเลยนะนี่ ดีเดี๋ยวความมอยันที่เราเฮหมด โอเคสุกแล้วสุกแล้ว ชิมชิม มาได้เพิ่มเป็น เบรกกับโบเตีย เอาโบเตีย อ๋อ ข้อศึกษาอันนี้คือ มันเอาหน่อยหนึ่งได้ได้ ชิมชอบผัก ผักหมดละ ล้างหม้อให้มันแล้ว เข้ม เข้มไม่ได้นะมันไปแล้วก็อยากเข้มเข้ม
โอ้ เตะเก็บเอาไฟแล้วก็อันนี้นะ
อุ๊ยลืมแล่น ชื่อราติบเข้าอยู่แต่ละทางมาได้ทุกคนกินโคจิโร่ ติบเข้าง่ายๆเลย โคจิโร่ เข้ากับติบง่าย ยำจ้ะ แบ่งให้ขอไปกินหาย ไปกินเอาเพื่อน ไม่เอามากินเนาะที่จะถึงนะทุกคน อืมแจ่วเข้ม อืม ไปคุดบักหึงเมยเมยมากินแป๊บเดียวหมด นั่นมึงกินมานั่น มึงกินป่ะ อื มาเล่นคือร้อนเหนือ โคตรจีหล่อโคตรจีโปม แมงจีโปม เดี๋ยวให้เขาตัวกินข้าวกันทุกคน